พาท่านผู้ชมไปที่หาดเจ้าหลาวจันทบุรีกันค่ะ ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลของจันทบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้คึกคักมากๆค่ะ นักท่องเที่ยวต่างแห่กันไปใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวริมหาดเจ้าหลาวแหลมเสด็จค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดต่างชาติ ได้เดินทางพาครอบครัวมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเข้าพักในโรงแรมเต็มเกือบทุกแห่งค่ะ
อืมค่ะ
ก็ส่งผลให้ริมชายหาดเจ้าหลาวแหลมเสด็จนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เคยเงียบเหงาในช่วงโควิด ก็กลับมามีนักท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะ ส่วนใหญ่จะมากันเป็นครอบครัวท่องเที่ยวรับลมหนาวริมทะเลกันบ้างล่ะนะคะ ซึ่งทางโรงแรมและร้านอาหารต่างๆ รวมถึงร้านของฝากค่ะ ก็ได้เข้มในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านนางสาวอภัสนันโพทอง ผู้จัดการฝ่ายการขายและการตลาดของโรงแรมเจ้าเหล่าคาบาน่ารีสอร์ทค่ะ เขาเล่าว่าในช่วงวันหยุดยาว ลูกค้าเนี่ยค่ะ ได้จองที่พักผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกัน มาเต็มทั้ง สาม วันเลยนะคะ ส่งผลทำให้ห้องพักกว่า แปดสิบ ห้องเนี่ยเต็มหมดค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็จองผ่านโปรโมชั่นของโรงแรม ซึ่งทางโรงแรมก็ได้มีมาตรฐานชา และอยู่ระหว่างการขอชาพลัสด้านนักท่องเที่ยวจากจังหวัดชลบุรี ก็บอกว่าตนเองและครอบครัวค่ะ ได้เดินทางมาเที่ยวทะเลจันทบุรี รู้สึกชื่นชอบทะเลจันทบุรีมาก เพราะว่าเนี่ยน้ำใสมากๆ บรรยากาศก็เย็นสบาย อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท้องทะเลจันทบุรีกันมากๆค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากผู้จัดการฝ่ายขายโรงแรมเจ้าหลาวคาบาน่าค่ะ
ในส่วนของมาตรการเนี่ยเราก็ได้ของมาตรฐานชาอยู่แล้วเนาะแล้วตอนนี้เรากำลังสมัครของชาพัฒซึ่งก็ก็น่าจะได้อยู่ซึ่งเราใช้มาตรฐานของสาธารณสุขทั้งหมดค่ะที่ตามกำหนดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการใช้แอลกอฮอล์ แล้วก็ในส่วนของหน้ากากอนามัยและลูกค้าที่เข้าพักก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือว่าถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะเป็นการผลตรวจ เอ ที เค ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
วันหยุดยาวแบบนี้ทำไมถึงตัดสินใจมาเที่ยวจันทบุรี
เอ่อ หนึ่งเลยก็ชอบทะเลอยู่แล้ว แล้วก็อยู่อยู่ใกล้กับที่เราพักอยู่ด้วยที่ชลบุรีอะค่ะ ก็เลยเลือกมาจันทบุรีทะเลก็สวย <laughs> ค่ะ
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรียังไงบ้างครับ
อ๋อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่ออากาศกำลังเย็นนะคะ ไม่ตอนนี้ไม่มีอ่าแดดเลย ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วก็อากาศเย็นสดชื่นนะคะ ก็มาเที่ยวทะเลจันทร์กันเยอะๆนะคะ